ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ AMP AV รุ่นใหญ่ตัวใหญ่ ดิจิตอล DTS 6.1 มี DAC ในตัว สวยเสียงดีกำลังขับเยอะมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ DENON AVC 1870 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ หน้าตาสภาพสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตัวนี้จัดว่าสวยนะครับ เป็นรุ่นแอมรุ่นใหญ่นะครับ ตอนออกใหม่ๆแพงมากนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ออกใหม่ๆแพงมากเลยนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบดิจิตอล DTS 6.1 นะครับ สามารถต่อลำโพงได้ทั้งหมดนะครับ ถึง 7 ตู้ด้วยกันนะครับ แล้วก็บวกกับซับวูเฟอร์อีกตู้หนึ่งนะครับ เป็น 8 ตู้นะครับ ตัวนี้กำลังขับเยอะแยะมากมายนะครับ 130 วัตต์คูณ6 channel นะครับ เท่ากับ 780 วัตต์นะครับกำลังขับรวมนะครับ ตัวนี้หนัก 11.7 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ มีAV ด้านหน้า มี optical ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเป็นแอมฟังเพลงได้นะครับ กดเป็นระบบสเตอริโอนะฮะ สเตอริโอ2 channel สเตอริโอ6 channel ก็ได้นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อลำโพงครบๆนี่เสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูภายในนะครับ นี่ครับ ภายในนะครับ เครื่องสวยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการย้ำปริ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลย พร้อมรับประกันนะครับ ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ หม้อแปลงสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ หม้อแปลงสัก 300 วัตต์ก็เอาอยู่แล้วนะครับ 200-300 วัตต์ก็เอาอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ จุดต่อนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดต่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะครับ ช่องต่อเงาสวยนะครับ ยังไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้น มี Optical Input ให้ถึง 3 Input เลยนะครับ แล้วก็มี Out 1นะครับ แล้วก็จะมี Coaxial ให้อีก1นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ต่อ phono เครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวต่อซับวูเฟอร์ให้นะครับนี่ครับ จุดต่อลำโพงต่างๆนะครับ มีถึง 7 ตู้นะครับ มี front นะครับ center surround surround หลังนะครับ มีให้อีกนะครับ surround back นะฮะ มีเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครอยากจะได้นะครับ แอมฟังเพลงดูหนังนะครับ ตัวใหญ่ๆ เสียงดีๆ ราคาไม่แพงจัดไปได้เลยนะครับ ตัวนี้รับประกันเลยนะครับ ว่าภายในนี่อะไหล่เดิมๆเลยนะครับ ผมแค่ทำการย้ำปริ้นอย่างเดียวนะครับ เครื่องทนทานและซ่อมง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องนะครับ จะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับตัวนี้ รีโมทนะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ควบคุมเสียงได้ดีนะครับปรับ surround ต่างๆได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ เสียงกลองก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว พอจบเสียงกลองก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังนะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้ถ้าต่อลำโพงครบๆเลยเนี่ยยิ่งเสียงดีใหญ่เลยนี่ผมต่อแค่คู่ front คู่เดียวนะครับเดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับ นะครับเสียง เด็ดขาดมากนะครับ Denon นี่ไม่เคยผิดหวังเลยครับเรื่องเสียงถ้าต่อลำโพงครบๆเลยนี่สุดยอดนะครับสุดยอดเลยทั้งดูหนังและฟังเพลงเดี๋ยวทีนี้เรามาลองฟังเพลงลูกทุ่งดูบ้างนะครับ ว่าเสียงเขาจะออกแนวไหนนะครับตัวนี้สามารถปรับเอฟเฟกต์เสียงได้หลายๆแบบนะครับปรับได้หลายๆแบบเลยเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับตัวนี้นะครับมีทุกอย่างนะครับ ปรับโทน control ได้นะครับปกติเลยนะครับปุ่มกดต่างๆใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปรับสเตอริโอ6 Channel นะครับได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับปรับได้ปรับเสียงต่างๆได้นะครับ นี่ครับ แจ๊สคลับร็อกป๊อปอะไรปรับได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเป็นสเตอริโอ6 Channel นะครับดังทุก Channel นะครับ
รักคุณจะผิดมากมาย รักด้วยหัวใจ แม้ไรสิทธิ์ห่วงและห่วงแอบซ่อนเร้นแม้นเป็นความผิดใหญ่หลวงเก็บไปฝันในสวงขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็นเพื่อนนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมากนักรักเอ๋ยไม่เคยสมใจ เจ็บอีกคน เป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่ม ที่ฉันจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนะ ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรักมิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่ม ที่ฉันจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรักโทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนะ
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สภาพสวยๆ เสียงดีๆนะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่อยู่นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ